ตอนนี้เรากันอยู่ที่เอามา ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาครับผม
ครั้งนี้เราจะพาไปกินร้านเด็ดครับ เพราะว่าส่วนมากเวลาเรามาพัทยาเนี่ย เราก็จะต้องโหยหาแต่อาหารทะเลใช่ไหมครับพี่รัก
ใช่ก็มาถึงแหล่งไงมันสด
ใช่
แต่ถ้าเบื่อแล้วหรือว่ากินอาหารทะเลไปแล้วอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปอย่างอื่นเนี่ยพัทยาก็มีโอ้โหร้านอาหารเยอะมาก
บางทีหลายคนชอบถามผมเห็นผมกับพี่รักเป็นสายกินว่าร้านใหม่ๆมีร้านอะไรบ้างวะ
เชื่อว่ายังไม่ค่อยมีใครเคยไปกินมาก่อนอ่า
ใช่
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรครับเอง
ร้านข้าวมันไก่และอาหารไทยเลอริชฟังชื่อก็รับรองว่าหรูหราและอร่อยแน่นอนเขาจะมีจุดเด่นเอกลักษณ์อย่างไรบ้าง
เลริช มีทีเด็ดอะไรเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป
ครับผม มาแล
มาถึงแล้วค้รับที่นี่คือร้าน
ว ข้าวมันไก่และอาหารไทย Le'Rich ครับตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิทพัทยาซอยสิบห้าครับ
อ่ามาถึงแล้วก็ไม่ต้องรออะไรแล้วครับไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดๆกันบ้าง ครับผมและตอนนี้เราก็มานั่งกับหุ้นส่วนของร้านนะครับซึ่งเรารู้จักกัน
เรารู้จักกันอยู่แล้ว
นะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นไม่รู้จักกันอ้าวเฮ้ยคุณ
อ้าวคุณรักคุณเอ
ไม่ใช่ครับ
มายังไงครับ
อันนี้
เรารู้จักแล้วเราถึงถูกใจมาแนะนำไง
ใช่แต่ไม่ใช่เพราะรู้จักกันเลยถึงพามาเพราะว่าอาหารและของต่างๆคุณภาพดีจริงๆเราถึงกล้าพามา
ใช่ครับ นี่ก็น้องอาร์ตนะครับก็เป็นหุ้นส่วนร้านตามที่บอกอยากถามเลยสงสัยเลยว่าในช่วงโควิดเนี่ยนึกยังไงในขณะที่คนอื่นปิดแล้วคุณ
ครับ ครับผม เขาปิดกันเต็มไปหมดเลย
กล้าควักเงินลงทุนมาเปิดร้านซึ่งดูบรรยากาศแล้วไม่เหมือนร้านข้าวมันไก่นะ
เหมือน
โคตรหรูหราเลยครับ
เหมือนร้านเลยครับผม
เหมือนร้านสเต็ก
ร้านสเต็กเลย
อารมณ์เหมือนร้านสเต็ก
เออทำไมอ่ะ
เพราะอาหารมันเป็นปัจจัยสี่ครับซึ่งคนต้องกินอยู่แล้ว และด้วยคุณภาพและราคาของเราเนี่ยทำให้สามารถจับต้องได้นักศึกษานักเรียนชาวบ้านสามารถเข้ามากินได้หมด
มีอะไรที่เป็นทีเด็ดเป็นพิเศษ
ใช่
จุดขายที่นี่ถ้าเห็นทั่วไปก็จะมีเขียนอยู่แล้วเราซ่อนอยู่ที่อยู่แล้ว
ของเรา
มันคือกัญชาครับอ่าใช่
อ่า
เราเห็นอยู่ในเมนู
ครับ
ใช่
เราเห็นอยู่ในป้ายร้าน
ป้ายร้านด้วย
เราแทรกในทุกที่ของร้าน
เดี๋ยวข้าวมันไก่แล้วมันไอ้กัญชามันไปอยู่ในสัดส่วนไหนในอาหาร
ในข้าวมันไก่เราจะใส่ทั้งน้ำซุป
น้ำซุป
ครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
รวมถึงในไก่ด้วยไก่เราจะต้มค้างคืนต้มกับใบ
ในไก่ด้วย
อ๋อ
กัญชาค้างคืนก่อน
คือยัดเข้าไปทางตูดมัน
ใส่ไปในน้ำสิ
ในน้ำ
อ๋อโอเค
อ๋อพอต้มนานมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไก่
ซึมเข้าใบไก่อ่ามันต้องต้มข้ามวัน
ซึ่งมัน มันจะไม่ทำให้รสชาติหรือกลิ่นหรืออะไรมันเปลี่ยนเนาะ
ไม่ไม่ไม่มีกลิ่นเลยครับกลิ่นจะเหมือนข้าวมันไก่ปกติเลย
ครับ แล้วบอกว่ามีอาหารไทยก็คือมีอาหารอย่างอื่นด้วยซึ่งผมเห็นละมีไก่ทอดมีส้มตำ
อาหารด้วย
ส้มตำ
ไอ้พวกเนี้ย
ต้มยำ
มีไหมมีมีมีกัญชาอยู่ในนั้นไหม
มีครับถ้าเป็นพวกอาหารจานเดี่ยวเราก็จะมีเป็นน้ำซุปให้น้ำซุปเราจะเป็นน้ำซุปใบกัญชาให้
อ๋อ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแบบว่า ซี บี ดี
ใช่
ซึ่งเป็นสารที่แบบว่าเป็นประโยชน์ทางการแพทย์
อ่า
ใช่เพราะเป็น
แต่จะไม่ส่งผลให้เกิดอาการมึนเมาอะไร
ใช่เพราะพวกเมาเมาคือพวกอย่างเราอย่างพวก ที เอช ซี
ใครเรา
เราเราแต่ถึงพวกนั้นคือพวกนั้นมันทำให้มึนเมาครับแต่
อ๋อ
ซี บี ดี นี่ถูกกฎหมายแล้ว
เอ้ยตอนแรกเราบอกว่าข้าวมันไก่แล้วมีกัญชาผมนึกว่าแบบเขาจะเอากัญชาไปให้ไก่สูบ
ใส่เต็มเต็ม
อ๋อ
ไก่แล้วเมาอารมณ์ดีพอดีเสร็จปุ๊บพอมันทำปุ๊บมันก็จะอร่อยเพราะเราได้กินของที่แบบ
กินเยอะ
feel good
อ่าเป็น Happy Chicken
เอออ๋อ
เดินขันทั้งวันเอ๊ะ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 
แต่ที่จริงแล้วมันเป็นใบ
ไม่
ใช่ครับผม
ที่มาอยู่ในน้ำซุปและน้ำจิ้มราคาเพิ่มไหมไม่เพิ่มปกตินะ
ปกติเลยครับเท่าเท่ากับข้าวมันไก่ปกติเลยครับ
ผมพกเงินมาหนึ่งร้อยบาทผมเดินเข้ามาร้านนี้ผมอิ่มนะ
เหลือกลับด้วยสิครับ
เอาดิ
โอ้
ใช่ใช่เพราะพี่เห็นแล้ว
ปริมาณนี่ถ้าเห็นนะคุ้มค่ามาก
ให้เยอะมาก แล้วคุณ
มันอร่อยเด็ดแค่ไหน
ครับ
ต้องลองกันครับท่านผู้ชมไป
ไปกันเร็ว อืม
ระหว่างสุรพันธ์เคี้ยวอยู่เรื่องข้าวอ่ะข้าวก็มีความนิ่มนะครับมีความหอมรสชาติกลมกล่อมใช้ได้ไม่ได้แข็งนะไม่ได้จืดมาเจอกับไก่น้ำจิ้มค่อนข้างเข้มข้นนะผมกินเผ็ดอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออโอเครสชาติกำลังดี
ข้าวนี่ ร่วนเรียงเม็ดกำลังดีครับส่วนไก่เนี่ยเนื้อไม่เละกินเข้าไปนี่กัดเป็นคำคำคำได้เลย
อืม
ที่ผมชอบกว่านั้นคือคือผมชอบใน detail อ่ะ แตงกวาเนี่ยกรอบสดใหม่มาก เห็นเขาว่าก๋วยเตี๋ยวก็เด็ดนะครับพี่รัก
เหรอ
อืม
เอาไหม
อาจจะเบรกเบรกก่อนไหมเดี๋ยวต่อก๋วยเตี๋ยวไม่ไหวนะฮะ
เออเดี๋ยวอิ่ม
<laughs> ของเด็ดมันมีหลายอย่าง
เอาเลยมา
นะ
มีความเข้มข้นสีเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะสีมันเข้มๆอ่ะ
โอ้
ชิมไปรสชาติมันก็เข้มตามที่เราเห็นนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันเนี้ยถ้ากินกับข้าวเนี่ย ทีเด็ดแน่นอน
มีหน้าเขาถึงให้เกาเหลาเรามาพี่รักกินข้าวสวยนะอันเนี้ย
อืมอืม
แล้วน้ำซุปเขาแบบ เข้มข้นหวานกลมกล่อมกำลังดีครับ
ครับผม
นี่แหละผลของการใส่น้ำกันลงไป มาพร้อมอีกแล้วครับ
<laughs> เราผ่านข้าวมันไก่ไปแล้วผ่านก๋วยเตี๋ยวไก่ไปแล้วคราวนี้เป็นเรื่องของอาหารไทย
อ่ะทีเนี้ย เพราะว่าร้านเขาชื่อข้าวมันไก่และอาหารไทยเลอริชอ่าทีเนี้ยเป็นเรื่องของอาหารไทยละ
เลอริช อ่าเลอริชนี่ก็ rich นี่รวยแน่นอน
ใช่ครับ
เลอนี่ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสนะแต่ว่ามันก็เล่นคำกับภาษาไทยได้ด้วยเลอเลิศ
ใช่ เลอค่า
เลิศเลอเอ
เลิศหรูอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อ อ่าคราวนี้มาแล้ว มีส้มตำด้วย
เอาเอาส้มตำก่อนไหมฮะ
เมนูเนี่ยไม่ได้แบบแปลกประหลาดอะไรแต่ทีเด็ดมันคือใส่กัญชาลงไปเป็นส่วนผสมในอาหารธรรมดาทั่วไปที่เราหากินได้แหละแล้วก็ไม่ได้เป็นราคาพิเศษ
เพราะว่าบางที่เขาถ้าใส่จานนี้เขาเพิ่มนะเขา add on เข้าไปนะ
ใช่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 แล้วเราก็เห็นความใส่ใจของการตกแต่งร้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
รายละเอียดต่างๆในห้องน้ำอย่างเงี้ยการใช้วัสดุอุปกรณ์การออกแบบดีไซน์อะไรเงี้ยสวยดีอ่ะถ้าอยู่พัทยาหรือแวะมาเที่ยว นะครับแล้วเบื่อซีฟู้ดแล้วหรือไม่อยากกินอาหารต่างชาติแล้ว
มาที่นี่เลย
อ่าแล้วที่สำคัญก็คือกัน
นะครับ
<laughs> กัญชาที่เป็นส่วนผสมที่อยู่ในนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขาทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมการแพทย์แผนไทยนะครับ
เขาใส่ในปริมาณที่พอดีที่ควบคุมโดยแพทย์กำหนดไว้ครับผม
ใช่ตามกฎหมายเป๊ะ
ที่นี่ที่สำคัญทีเด็ดที่รับ
อะไรครับ
รับคนละครึ่งด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่
โอเค
จริงๆเห็นแปะไว้อยู่แล้วเตรียมแล้ว
งั้นเราสองคนครึ่งหนึ่ง
ครับ
คนละครึ่งของคนละครึ่งอีกที
ใช่ใช่คนละครึ่งด้วย
นี่แจ่มมากเลยนะครับก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ
อ่า ครับผม
ร้านข้าวมันไก่และอาหารไทย Le'Rich
อยู่ที่สุขุมวิทพัทยาซอยสิบห้าครับ